ถ้ารับคำขอโทษ ถ้าเขาอยากขอโทษคุณแม่รับได้นะ รับเฉพาะคำขอโทษนะคะ
ค่ะ
อืม
คุณแม่ก็จะอ่านแล้วก็จะจบ
ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้ยกโทษให้
ประเด็นที่คุณแม่ค้างคาใจมาตั้งแต่ต้นน่ะ
ยังค่ะ ก็ <chuckles> ยังค้างคาใจอยู่ เพราะว่ามันจะเคลียร์ได้ก็ต่อเมื่อสำนวนของตำรวจเนี่ยมีหลักฐานครบถ้วนแล้วก็ส่งศาลเราเนี่ยสามารถโกหกได้ พูดเก่งโกหกเก่งมีนะคะเยอะมากในประเทศไทย หรือว่าคนทั้งหลายทั้งโลกเนี่ย คุณแม่มั่ง
ที่ที่เขาบอกจะบวชให้ลูกลูกสาวของคุณแม่คุณแม่
จะบวชให้คุณโมอะค่ะ คุณแม่ยังไม่ทราบอะไร ยังไม่ได้ดูเลยนะ เลยยังไม่ทราบข้อมูลเลย
คุณแม่ครับทราบว่าเขาจะมาขอโทษคุณแม่ด้วยคุณแม่จะยกโทษให้ไหมครับ
เหรอฮะ
เขา
อืม ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
ครับ เขาบอกว่าจะเดินทางมาขอโทษคุณแม่ แต่ยังติดต่อคุณแม่ไม่ได้
เหรอฮะ
ใช่ครับ
อือฮึ
คุณกระติกได้ติดต่อมาบ้างยังคะตอนนี้คุณแม่
ยังยังค่ะเอาที่สำคัญคือคุณกติกก็ยังไม่ติดต่อคุณแม่เลยคิดดูแล้วกัน
ครับ
อือฮึ
แล้วแล้วเขาก็ไม่น่าจะมาติดต่อคุณแม่นะ
ครับ
อือฮึ
ทีนี้ทางคุณปอเขา
ซึ่งคุณปอเองได้กล่าวขอโทษผ่านทางรายการ แล้วบอกว่าจะมีการบวชให้น้องด้วย
เหรอฮะ
แล้วก็จะมาขอโทษคุณแม่เป็นการส่วนตัวด้วย
เหรอ
ครับ
หมายถึงจะเจอตัวเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในอนาคตยืนยันว่าจะดูแลคุณแม่แทนน้องแตงโม
แล้วคุณแม่ อันนี้ก็ต้องปรึกษาตำรวจนะคุณแม่ต้องปรึกษาตำรวจ
อืม ตัว ตัวของคุณแม่เองสับ เอ่อ แม่คิดว่าแม่สามารถให้เขาแบบดูแลเราได้ไหมคะแม่ยินยอมไหมคะแม่คะ
ดูแลได้หมด
ถ้าสมมุติเขาจะดูแลเรา
ไม่ยินยอมอะค่ะคือคือยังไงต้องปรึกษาตำรวจค่ะว่าเพราะมันเป็นเป็นคดีที่สองสองสองฝ่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะไปยินยอมกันเองเนี่ยไม่ได้ต้องให้ตำรวจเป็นเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ตัดสินว่ามันสมควรแค่ไหน
อืม ค่ะ
คุณแม่จะรับคำขอโทษของกลุ่มคนเหล่านี้ไหมคะ
อย่างการอืม
ถ้ารับคำขอโทษถ้าเขาอยากขอโทษคุณแม่รับได้นะรับเฉพาะคำขอโทษนะคะแต่เรื่องเรื่องอื่นเรื่องอะไรที่อยู่ในใจคุณแม่ที่คุณแม่ไม่พูดกับเขาไม่ไม่บอกเขาอ่ะเขาคงรู้คุณ
อืม ครับ
ค่ะ
แม่เขาถ้าเขาอยากพูดเขาว่าขอโทษเขียนมาก็ได้ขอโทษคุณแม่แค่นี้จบ
อืม
คุณแม่ก็จะอ่านแล้วก็จะจบ
ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้ยกโทษให้
อืม
ในในใจคุณแม่ไม่ยกโทษให้
อืม
คุณแม่ อย่างวันนี้เจ้าหน้าที่มีการสอบสวนอะไรเพิ่มเติม นอกจากการนำหลักฐานมาให้ของคุณแม่วันนี้ไหมคะแม่คะ?
ก็มีคุณแม่ก็เอาเอกสารมาให้เอาเอาโทรศัพท์มาให้อีกเครื่องหนึ่งของนโมแล้วก็เซ็นเซ็นเอกสารค่ะเซ็น
อืม
เอกสารต้องพิมพ์แล้วก็เซ็นแล้วก็ไอ้ภาษาอาหรับอาหรับิกอะไรที่ให้ดูเมื่อวานเนี้ย
ครับ
ก็มีเพลงมีซีดีใช่ไหมคะก็ได้ฟังแล้วก็ปรากฏว่าก็เป็นเพลงแบบเศร้าๆอ่ะ
ครับแผ่นซีดี
อืม
มันเขาเขาเป็นเพลงเกี่ยวกับน้ำ
อืม
ครับ
คือเหมือนกับว่าให้ตามหาน้องโมในน้ำ
อืม
อืม
อ่าแปลออกมาแล้วเนี่ยนะคะมันเป็นมีคนแปลให้แล้วเอ่อแต่ตำรวจเขาเอาไว้เขา
ทีนี้ตำรวจเขาได้เห็นพยานหลักฐานที่เป็นแชตข้อความเนี่ยค่ะ เขาบอกกับคุณแม่ในเรื่องของความน่าเชื่อถือหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ
แชตข้อความที่คุณแม่ให้ดูที่เป็นข้อความที่เอามาให้เป็นพยานหลักฐานอะตำรวจ
ที่เพื่อนส่งมาให้คุณแม่อะค่ะ
เขาได้เห็นแล้วอะ
อ๋อ
เขาว่ายังไงบ้าง
ให้ไว้แล้วให้เลย
เขาว่ายังไงบ้างคะพอเขาเห็นข้อความนั้น
ตำรวจขอ เขาเขาก็ต้องเอาไป ประชุมเข้าที่ประชุม
อืม
ว่าแต่แต่ละข้อแต่ละข้อคือตำรวจก็ตอบไม่ได้นะคะว่าเพราะว่าไม่มันต้องมันต้องหลักฐาน
ค่ะ อืม
คุณแม่ก็เข้าใจที่ตำรวจพูดว่ามันต้องทุกถ้าทำงานกับการยุติธรรมมันต้องมีหลักฐาน
อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจก็ตอบไม่ได้ว่าอันนี้จริงหรือเปล่าที่มาฉุดน้องโมที่มา
อืม
เอ่อดึงกระชากอะไรเนี่ยตำรวจก็บอกว่าก็จะไล่ไล่กันไปตามข้อแต่ละข้อมันมีสิบข้อไหม
อืม อืม
ประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ก็จะไล่สอบกันไปตามข้อเลย
อืม
ทุกข้อ
อืม
แล้วก็
แม่อย่างอืมอย่างล่าสุดเพื่อนๆบนเรือเนี่ยเขาได้เอาแชททั้งหมดที่ออกมาเปิดเผยในรายการพี่หนุ่มแล้วคุณแม่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเหมือนเขาเคลียร์ไปแล้วว่ามันไม่ได้มีการแบบรับงานใดๆหรือมีการทะเลาะวิวาทกันบนเรืออะไรอย่างเงี้ยครับคุณแม่ตรงนี้คุณแม่ยังติดใจในประเด็นอะไรอยู่ไหมคะแม่คะ
คุณคุณคิดว่าคุณเชื่ออะไรได้เหรอคะ
อืม
ฮะคุณคุณเชื่อคำโกหกของคุณได้ไหม
อืม
ของคนอื่นได้ไหมถ้ามันคุณไม่มีหลักฐานน่ะคุณแม่พูดแค่เนี้ยคุณเชื่อเหรอคะถ้าเขาพูดว่าผมไม่ได้ตามผมไม่ได้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรคะ
รถมาแล้วครับแต่มา
ค่ะ
ติดนักข่าว
ให้ค่ะดีค่ะให้ให้รอหน่อยค่ะ
มันมีคลิปที่ทางเพื่อนเขาออกมาปล่อยตอนช่วงเวลาสองทุ่มที่ยืนยันว่าคุณโมเนี่ยมีความสุขอยู่บนเรือ ตรงนี้คุณแม่เห็นว่ายังไงครับ เพราะหลังจากนั้นอีกสองชั่วโมงมันถึงเกิดเหตุขึ้น
ค่ะ
ครับ
คุณแม่เห็นเห็นรูปน้องโมแล้วในเรือไม่มีความสุขนั่งหน้าเศร้าอยู่
ที่เป็นเพลง
เป็นเป็นคลิปใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
ใหม่ล่าสุด
มีเพลงด้วยเหรอ
ตอนประมาณสองทุ่มอะค่ะ
ยังไม่เห็นอ่ะขอดูหน่อย
เป็นคลิปนี้ค่ะนี่ค่ะเป็นคลิปเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเป็นคลิป
เพื่อนๆบอก
อ๋อโอ้ยดูแล้วขนลุกเลยนะไม่เคยเห็นยังไม่เห็น
แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่เหรอฮะเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ชุดชุดเดชุดเดียวนะเอาดื่มไวน์ดื่มไวน์ถ้าเธอดื่มไวน์เธอก็มีความสุขนั่นแหละค่ะแต่แล้วหลังจากนี้ล่ะ
มีคลิปเดียวค่ะที่เพื่อนๆเอามา
ไม่ไม่คุณแม่จะให้คิดว่าสองทุ่มน้องโมมีความสุขเคลิ้มเคลิ้มละอารมณ์ละได้อารมณ์ละแล้วแล้วคนอื่นที่ดื่มไวน์ผู้ชายอ่ะสามคนอ่ะดื่มไวน์หรือเปล่าไวน์มันก็สาดกระเซ็นอยู่ในเรือถูกไหมคะไวน์เนี่ยกระเด็นได้ก็ต่อเมื่อมีมีการยื้อแย่งกันเพราะปกติไวน์เนี่ยมันต้องค่อยๆลินใช่ไหมคะถ้าหลังจากนี้เนี่ยมีการฉุดกระชากลากถูหรือลวนลามเนี่ยก็ต้องเป็นหลังจากเนี้ยหลังจากสองทุ่มนี้แหละหลังจากภาพนี้ด้วย
ในทางคดีแจ้งข้อหาไปสองคนคุณแม่อยากให้แจ้งข้อหากับใครเพิ่มไหมครับ
เออมันไม่มีหลักฐานนะคะมันยังไม่มีอยากอยากมากๆเลยแต่มันตำรวจบอกว่าต้องหาหลักฐาน ให้แน่นหนาเราถึงจะไปจับเขาได้แต่คนที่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 จับเพิ่มไปเอ้ยที่จับไปเนี่ยเขามีหลักฐานแน่นหนา
ค่ะ อืมๆ อืม กับ
แน่นหนาจึงจับได้
เออหลักฐานเพิ่มเติมเหมือนตอนนี้ เหมือนชาวเน็ตหลายคนก็อยากจะให้โยงไปถึง เอ่อ กล้องหน้ารถ อะไรเงี้ย ของรถของโมที่ได้ขับกลับไปบ้าน หรือระหว่างทางอะไรคุณแม่
อ่าขับไปบ้าน
คุณแม่อยากจะได้ตรงนี้มาด้วยไหมครับ เป็นหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่ออะไรคะ
สำหรับไฟล์เสียงใด ๆ สำหรับการเดินทางระหว่างการพูดคุยกันอะไรเงี้ยค่ะแม่อืม
อ๋อในการพูดคุยในรถใช่ไหมรถรถอยู่ที่คุณแม่แล้วค่ะ
อืม
กุญแจอยู่ที่คุณแม่
ซึ่งหลังเกิดเหตุคุณกระติกเป็นคนขับกลับบ้านนะคะคุณแม่เราอยากจะได้หลักฐาน
ใช่ใช่ใช่ขับ
อืม
ในรถเพิ่มเติมไหม
มีเออเดี๋ยวต้องไปลองดูเปิดเปิดดูว่ามีหรือเปล่านะคะ
อืม
เอาน้องโมไม่ได้กลับด้วยก็จะไปพูดกับใครล่ะ
อะฮะ ระหว่างทาง
อ่า
ตอนระหว่าง
ถูกไหม
ก็มีสองคน
ไปอะไรเงี้ยคุณแม่
มีสองคน
มีคุณน่าจะคุณโบทีเค
คนที่ขับมาส่ง
แล้วก็คุณกระติกที่อยู่บนรถครับ
อืม
อ๋อคุณโบกับกับกับติก
กระติก
อือฮึ
เดี๋ยวคุณแม่ไปเปิดดูไป
แต่บนรถน้องโมคือมีกล้องมีกล้องหน้ารถใช่ไหมคะคุณแม่?
ตอนที่เขาเอารถไปคืนนะคะคุณแม่
มีค่ะมี
เขาเอากุญแจเข้าไปให้หรือ
ไม่ค่ะคุณแม่สั่งโทรมาสั่งพี่เลี้ยงเขาว่าเอากุญแจรถน้องโมโทรศัพท์ทั้งหมดแล้วมันก็มีนาฬิกาทองเรือนทองด้วยเนี่ยซึ่งยังหาไม่เจอนะคะอ่ะเนี่ยเอาทรัพย์สินน้องโมทั้งหมดเนี่ยใส่ลิ้นชักไว้แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะเข้าไปเอา
ที่บ้าน
อ่าที่บ้านค่ะเข้าไปเข้าไปเอามาเมื่อสองวันที่แล้ว
อืม
ส่วนตัวคุณแม่เชื่อไหมคะว่าครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุหรือว่าจะเป็นเรื่องอื่น
ไม่เชื่อ
ครับ
ไม่ไม่
อืม
ไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
ยังคงเชื่อ
ประเด็น
หลังเกิดเหตุหลังที่พบศพอะค่ะมีการมีคนติดต่อเข้ามามอบเงินช่วยเหลือเรื่องงานศพไหม
ว่ามีเหตุการณ์
ครับประเด็นที่คุณแม่ค้างคาใจมาตั้งแต่ต้นนะคุณแม่ประเด็นทุกอย่างมันเคลียร์ไปบ้างแล้วหรือยังหรือว่ายังคงค้างคาใจอยู่
ยังค่ะ ค่ะ <laughs> ก็ยังค้างคาใจอยู่
อืม
ครับ
คุณแม่ครับในบรรดาเพื่อนของ
เพราะว่าเพราะว่ามันจะเคลียร์ได้ก็ต่อเมื่อสำนวนของตำรวจเนี่ยมีหลักฐานครบถ้วนแล้วก็ส่งศาลส่ง
ครับ
ค่ะ
นะคะสำนวนสำนวนใหญ่นะ
อืม
ส่งศาลนั่นแหละแล้วศาลจะเป็นผู้ตัดสินเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่แค่แม่มีข้อมูลใหม่อะไรก็มาแจ้งตำรวจได้
ครับ
อืม
ค่ะหรือว่า
คุณแม่ครับในบรรดาเพื่อนห้าคนคุณแม่ติดใจใครมากที่สุดครับ
คุณแม่ไม่รู้จักอะรู้จักกติกคนเดียว
นั่นหมายความว่าคุณแม่ติดใจคุณกติกคนเดียวใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่พูดเลยก็ใช่ก็พูดไปแล้วนะ
เดี๋ยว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 
คุณแม่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนทั้ง ห้า คนบนเรือเนี่ยแบบอยากจะเจอคุณแม่ หรือว่ากราบขอขมาโทษ อะไรอย่างเงี้ยครับคุณแม่ คุณแม่พร้อมเจอหน้าไหมคะ?
ไม่พร้อมค่ะไม่ไม่พร้อมเขาเขาไลน์เข้ามาหาคุณแม่นะ
ไม่พร้อม
อืม
คุณปออ่ะ
ค่ะ
ค่ะ ได้อ่านไหม
เออ ไม่อ่านคือเห็นเห็นว่าเป็นรูปเขาใส่ชุดดำๆ
ครับ
อ่าแล้วก็คุณแม่ไม่ได้คือเขาไม่ได้ส่งข้อความอะไรคุณแม่ไม่ได้อ่านแต่ว่าก่อนหน้านั้นคือก่อนที่เขาจะโดนจับเนี่ยเขาได้ไลน์เข้าไปคุยกับคุณแม่
อืม
ว่าเขาขอโทษคุณแม่อยากจะเจอขอโทษนัดวันได้ไหม
ครับ ว่า
เสร็จแล้วเขาคุยกับคุณแม่โดนบ่ายตอนเย็นเขาโดนจับไง
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เจอกัน
โอ้โหมือพี่ไม่ได้เลยอ่ะ
อืม กับพยานหลักฐานต่าง ๆ ที่เขาได้ประกันตัวไป อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่มีความระแวง หรือว่าไม่ ไม่แน่ใจอะไรไหมคะ การที่เจ้าหน้าที่ได้ปล่อยตัวให้เขาประกันตัวไป อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่คะ กับหลักฐาน
เออไม่ค่ะเจ้าเจ้าหน้าที่ก็ให้ความมั่นใจเราอะว่าคนทำผิดก็ต้องต้องโดนจับเนาะ
อืม
อืม
ที่คุณแม่บอกว่ายังไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุอะค่ะคุณแม่อยากให้ แม่ถึงจะมั่นใจได้อะค่ะ
เขาไม่พิสูจน์อะไรให้เราเห็นหรอกค่ะ ดูจากการที่เขามาให้สัมภาษณ์อ่ะ ก็ดูเป็นยังไงล่ะ พูดเฉยๆ สบายๆ ลอยๆ นะ ไม่ได้มี ดุ้งสะเทือนอะไร
แสดงว่าตอนนี้คือคาดหวัง
คือคือคนเราเนี่ยสามารถโกหกได้ พูดเก่ง โกหกเก่ง มีนะคะ เยอะมากในประเทศไทย หรือว่าคนทั้งหลายทั้งโลกเนี่ย เขาอาจคุณได้คุณแม่จะพูดได้เลยว่า เขาอาจจะเป็นคนแบบนั้นก็ได้ เขาโกหกนักข่าว โกหกตำรวจได้ ถ้ามันไม่มีหลักฐานน่ะ ถ้าไปหาหลักฐานมาสิว่า เออ ฉุดกระชากคนมันมีผู้ชายคนหนึ่งเสื้อขาด เห็นไหมฮะ ใช่ไหม เห็นไหม
วันนี้เขานำเหมือนเขานำเสื้อ
ในข่าวอ่ะอ่ะว่าเสื้อขาด
ไม่ได้ขาด
เขานำเสื้อมาชี้แจงว่าตัวนั้นไม่ได้ขาดเหรอคุณแม่
อ่ะ ก็เห็นรอยขาดอยู่
เขาบอกว่าเป็นเป็นเป็น
คือคุณแม่ยังเชื่อในในรูปถ่ายอืมอืม
เห็นเห็นรอยขาดอยู่ค่ะ คุณแม่
ค่ะ
เขาบอกว่าเหมือนเป็นรอยสักกับรอยสะท้อนน้ำอะค่ะ
ก็เห็น ไม่ค่ะ รอยขาดเลย คุณแม่เห็นชัดเจนดูเมื่อคืนนี้ อืม
คุณแม่คะถ้าจากนี้จะมีสื่อหรือว่ามีช่องไหนเชิญคุณแม่ไปออกทีวีนี่จะไปไหมคะ
นั่นน่ะ ยังไม่ไป ยังขอไม่ไปนะคะ ขออนุญาตไม่ไป เพราะคุณแม่ยังไม่พร้อมอ่ะไม่อยากไปร้องไห้ให้ใครเห็น
ค่ะ